สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NONNONET นะครับ และมากับซีรีส์มาคุม chelsea 3 ปีอีกครั้งนะครับ ซึ่งผมขอชี้แจงก่อนว่าที่ผมหายไป 1 เดือน เพราะว่าผมติดงานนะครับ แล้วก็มีธุระหลายอย่างก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ และอีกเรื่องนะครับคือเซฟเกมที่ผมเล่นไป 2 EP ที่แล้วมันหาย ผมก็เลยต้องเล่นใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็ยังคงเป็นภาค FC24 อยู่นะ เพราะว่า ผมไม่มีปัญญาซื้อ FC25 นะครับ
5 minutes later.
เข้าสู่เนื้อหาของการคุม chelsea 3 ซีซั่นของโปเชตติโนกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับ ผมคิดว่าเราต้องมาดู Objective ก่อนนะครับ หรือเรียกได้ว่าบอร์ดบริหารเขาสั่งอะไรเรามาเพื่อไม่ให้เราโดนไล่ออกนั่นแหละ เรามาดูระดับ crucial กันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเขาให้เราเซ็นนักเตะดาวรุ่ง1รายนะครับ แล้วก็ไม่แพ้ในบ้านติดต่อกัน 7 เกมในฤดูกาลนี้มาดูภารกิจด้านความสำเร็จกันก่อนนะครับ ใน short term เนี่ยหรือในน่าจะระยะสั้นนะเขาให้เราได้พื้นที่เล่นยูโรปาลีกนะครับ ก็คือประมาณที่ 5 ที่ 6 นะ ต่อมาก็คือชนะ FA ครับใน long term นะครับ ระยะยาวคือใน 2 ซีซั่นเนี่ยเขาให้เราไปยูฟ่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมขอบอกเป้าหมายของเราใน 3 ซีซั่นนี้นะ ผมคิดว่าผมขอ 1 ถ้วยเท่านั้นนะครับ และถ้วยนั้นนะต้องเป็นถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับ ผมขอแค่ถ้วยเดียวนะครับใน 3 ซีซั่นที่ผมจะมาคุมต่อจากนี้ chelsea ได้ถ้วยพรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุดก็น่าจะหลายปีนะครับ 2017-18 นะ ถ้าจำไม่ผิดยุคคอนเต้นะครับ ยุคนั้นก็นานอยู่นะครับ
A few moments later.
ต่อมาเรามาดูนักเตะที่คาดว่าจะเป็นตัวหลักของเราเลยนะครับใน 3 ปีนี้นะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับอ่ะมาที่คนแรกนะครับโรเบิร์ตซานเชสนะผู้รักษาประตูที่ซื้อมาจากไบรตันนะครับอายุเพียง 25 ปีเท่านั้น ต่อมานะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายมาร์กูกูเรย่านะครับดีกรีแชมป์ยูโรกับทีมชาติสเปนที่ผ่านมานะผมคิดว่าใช้เป็นตัวหลักเลยแหละรีวายโควิลนะครับกองหลังอายุ 20 ปีนะในปัจจุบันก็ 21 แล้วในตำแหน่งของแบ็กขวาแน่นอนนะครับต้องเป็นกัปตันริสเจมแล้วนะครับต่อมานะตำแหน่งกองกลางมอยเซสไกเซโดนะในกองกลางอีกตัวนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสอายุเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้นนะดีกรีแชมป์โลกแล้วก็แชมป์โคปาอเมริกาด้วยนะครับต่อมานะครับตัวแบกของเรานะโคพาเมอร์นะครับตัวต่อมาครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูต่อมาอีกนะครับโรเมโลลูกากู overall ตอนนี้นะครับ 84 ถือว่าสูงมากนะ ผมคิดว่าผมจะดึงตัวพี่ตู้กลับมาเป็นกองหน้าตัวค้ำของเราก่อนสักปีนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวหลักที่คาดว่าจะยืนให้เราเลยนะ
2,000 years later.
มาดู pre-season tournament กันนะครับ แน่นอนครับว่าผมจะต้องเลือกอันที่แพงที่สุดนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมก็ได้แข่ง pre-season จบไปที่เรียบร้อยนะครับ 3 นัดผลก็ออกมาปรากฏว่าตามภาพเลยครับ แพ้ 2 ชนะ 1 แค่ pre-season มาก็บันเทิงแล้วนะครับ
5 minutes later.
แล้วก็ทางสโมสรนะ ให้เงินเรามา 140 ล้านปอนด์ก็ไปดูกันเลยว่าผมจะเสริมตัวอะไร เอาละครับ แล้วดีลแรกที่เราซื้อมานะครับ ราฟาเอล เลอาจาก AC มิลานนะครับ มูลค่า 110 ล้านยูโร110 ล้านปอนด์คุ้มนะ น่าจะคุ้มค่านะ น่าจะมาแบกทีมเราได้เลยนะครับ ด้วย overall ถึงน่าจะประมาณ 86 นะ ประมาณนี้แหละ 85 86 น่าจะเป็นตัวที่โหดเอาเรื่องเลยครับ
1 hour later.
เอาละครับ นี่คือ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลุยในซีซั่นแรกของเรานะ ผู้รักษาประตูก็เป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับ เซนเตอร์จะเป็นรีไวโควิลกับโฟฟาน่านะ ก็แบ็กซ้ายจะเป็นคูคูเรย่า แบ็กขวาเป็นลีเกม กองกลางตัวรับจะมีเอนโซเฟอร์นันเดสกับไกเซโดนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโคพาวเมอร์นะสามตัวข้างหน้านะครับก็จะเป็นราฟาเอลเลอานะครับ ตัวที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นคูยืนอยู่ฝั่งขวา และโรเมลูลูกากูยืนอยู่หน้าเป้านะครับฤดูกาลนี้ก็ขอให้จบสักที่ 5 ที่ 6 ก็น่าจะดีแล้วนะสำหรับทีมแบบนี้นะครับไปดูกันเลย
5 minutes later.
เอาละครับซีซั่นแรกของ chelsea ของเราก็ผ่านไปแล้วนะครับ เราจบ top 4 นะ ถือว่าดีเลยนะครับ 38 เกมเราชนะไป 21 เกมนะครับ เสมอไป 9 แพ้ไป 8 นะ แต่มี 72 แต้มนะครับ ถือว่าไม่ห่างกันมากนะ ส่วนคาราบาวครับนะครับ เราไปตั้งแต่รอบ 2 เลยนะ ไปแพ้เบอร์มิงแฮมนะ ไม่รู้ว่าแพ้ได้ยังไงนะ ส่วนทางด้านบอล FA ครับนะครับ เรามาถึงรอบ 6 เลยนะ แพ้นิวคาสเซิลไปนะครับ ปีนี้นิวคาสเซิลเขาฟอร์มแรงจริงนะ จบลีกด้วยอันดับ 2 นะ มาที่ดาวซัลโวลีกนะครับ จบฤดูกาลเป็นของเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับ 37 แมตช์ยิงไป 30 ประตูบ้าไปแล้วนะครับฮาแลนด์เขาเอาอีกแล้ว แต่เป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วแหละ มาที่ ดาวซัลโวสโมสรกันบ้างนะครับ ราฟาเอลเลอาก็ครองที่ 1 ไปนะ ลงไป 43 เกมยิงได้ 24 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์นะครับถือว่าใช้ได้นะ ต่อมาเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับ 14 ประตู โคพาวเมอร์ 11 ประตู นี่ขนาดแจ็คสันไม่ใช่ตัวจริงนะ ตัวใหญ่เขาจะเป็นตัวสำรองของลูกากู แต่ว่าลูกากูเนี่ยบาดเจ็บไปโอ้โห ประมาณ 6 เดือนอะแล้วมาอัปเดตทีมของเรานะครับ ทางด้านกลางฤดูกาลนะ ผมได้ดึงตัวเอียนมาเส้นกลับมานะ เนื่องจากผมขายเบนชิเวลออกไปนะครับ แล้วก็อาร์มันโดโปรยานะครับ ผมก็ดึงมาจากฟูลแลมนะ เพราะว่าลูกากูเจ็บไปนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะในฐานะตัวสำรองนะครับ เป็น support ให้แจ็คสันได้ดีเลยนะครับ ผมคิดว่าซีซั่นหน้าลูกากูก็คงจะต้องโบกมือลาสโมสรแห่งนี้แล้วนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับในตลาดกลางฤดูกาลนะครับ ผมได้เซ็นมาตินมาตูริน่าเข้ามาเป็นสำรองในตำแหน่งกลางรุกนะครับ
A few moments later.
และในซีซั่นนี้นะครับก็เป็นซีซั่นที่2เนาะการเสริมตัวของเราเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นในตำแหน่งของดีวายโควิลนะครับที่อาจจะต้องอัปเกรดหรืออาจจะเป็นตำแหน่งหน้าเป้านะของแจ็คซันนะครับเอาละครับเกม pre-season ที่เราจะเลือกเตะด้วยนะก็คงจะเป็นถ้วยนี้เลยนะถ้วย 5 ล้านปอนด์นะครับก็จะมี chelsea กิโรนา เซบีย่า มิลาน โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ยูเวนตุส นาโปลี แล้วก็ไลป์ซิกนะครับ
1 hour later.
เอาละครับ pre-season จบลงแล้วนะครับ3เกมนี้เรามาดูกันว่าเป็นยังไง เริ่มด้วยที่แพ้ดอร์ทมุนด์ 2-0 แพ้ไลป์ซิก 2-1 แล้วก็แพ้มิลาน 2-1 นะครับ โอ้โห เป็นเกม pre-season ที่สุดยอดจริงๆเลยเชียร์ แล้วผมขอแวะให้มาดูObjective ของเรากันหน่อยนะครับ ภายใน short term นะ เขาให้เราซื้อนักเตะที่เกิดในเอเชียมา 3 คนนะครับ อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะว่าเขาให้ซื้อเอเชียเนี่ย อาจจะได้เห็นนักเตะเอเชียมาที่ chelsea นะครับ รู้สึกว่า chelsea จะไม่เคยมีนักเตะเอเชียเลยมั้งหรือมีวะ ไม่รู้
2,000 years later.
และนี่ผมจะบอกเลยว่าเป็น big deal ที่เรียกได้ว่าปรากฏการณ์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษคิเลียน เอ็มบัปเป้มา chelsea ครับ นี่คือตัวที่จะมาพา chelsea ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ผมเชื่อว่าเอ็มบัปเป้จะแบก chelsea จนได้พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนในซีซั่นนี้มา chelsea ด้วยราคา 215 ล้านปอนด์นะ เอาละครับ นี่คือหน้าตาของ chelsea ในซีซั่นนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมแทบทุกอย่างเลยนะ จริงๆว่าจะซื้อกองหลังแต่ไม่มีเงินแล้ว ก็เปลี่ยนไปแค่เอ็มบัปเป้นะครับที่เข้ามาแทนลูกากู ผมคาดว่าชุดนี้อาจจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับ ส่วนนักเตะเอเชียที่เป็นภารกิจ crucial เดี๋ยวค่อยเก็บเอาตามทีหลังแล้วกัน แต่มาดูความสุดยอดของเอ็มบัปเป้เลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะในซีซั่นนี้
5 minutes later.
เอาละครับ จบฤดูกาล chelsea ของเราจบอันดับ 3 นะฤดูกาลก่อนจบอันดับ 4 ฤดูกาลนี้กดอันดับ 3 นะครับ มี 78 แต้มนะ แชมป์เป็นของแมนซิตี้เจ้าเดิม ส่วนทางคาราบาวครับนะครับ โดนฮอลซิตี้ตบไป 1-0 นะครับ จบที่รอบ 3 นะครับ chelsea ของเรา ส่วน FA ครับนะครับ โดนเลสเตอร์ซิตี้ตบไป 2-1 นะ จบที่รอบ 5 เท่านั้นนะครับ มาที่ดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับ อันดับที่ 1 เป็นของเออร์ลิงฮาแลนด์ 25 ประตู ส่วนเอ็มบัปเป้ของเราอยู่ที่ 5 นะทำไป 21 ประตูนะครับ แล้วมาดูดาวซัลโวของสโมสรกันบ้างนะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้มาที่ 1 นะ 26 ประตู 6 แอสซิสต์กับราคา 215 ล้าน ผมคิดว่ายังไม่ดีพอนะ หรืออาจเป็นเพราะใส่เบอร์ 9 ผมคิดงั้นเหมือนกัน ต่อมาครับราฟาเอล เรอัล 18 ประตู 16 แอสซิสต์นี่ถือว่าเป็นตัวน่าจะตัวแบกของเราเลยนะราฟาเอล เรอัล โคพาลเมอร์17 ประตู 2 แอสซิสต์ถือว่าพัฒนาขึ้นมานะโคพาลเมอร์ ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับมีภารกิจ crucial ให้เราทำนะครับโดยการซื้อนักเตะจากทวีปเอเชียจำนวน 3 คนนะครับ คนแรกที่ผมจัดมาเลยในตลาดกลางฤดูกาลนะคือโคอิตากุระนะครับ อีกคนนึงครับแบ็คขวา จากญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับยูกินาริซูกาวาระนะครับผมตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเป็นตัวสำรองที่ดีเลยคนสุดท้ายนะครับทาคุมิมินามิโนะนะครับนะซื้อมาจากโมนาโกก็ถือว่าใช้ได้นะถึงจะไม่ค่อยได้ลงก็ตาม
A few moments later.
เอาละครับในฤดูกาลนี้ผมอยากจะบอกว่าเป็นฤดูกาลที่เละเทะพอสมควรเลยนะเอ็มบัปเป้โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแผนก็เปลี่ยนไปหลายแผนมากนะครับจากผมใช้ 4-2-3-1 ก็เปลี่ยนมาเป็น 4-3-3 4-4-2 จนมาแผนนี้นะครับลำบากมากนะครับฤดูกาลนี้ผมคิดว่าในฤดูกาลหน้านะครับคงจะต้องเปลี่ยนกองหลัง2ตัวหรืออาจจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูด้วยนะครับเพราะว่าดูจากค่าพลังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะอ่อนที่สุดในทั้งหมดเลยนะครับฤดูกาลหน้าก็จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่เราจะคุมทีมแล้วนะผมอยากได้ถ้วยพรีเมียร์ลีกนะ
3 hours later.
เอาละครับเริ่มฤดูกาลใหม่มาเราก็ต้องมาดูภารกิจหรือคำสั่งจากเบื้องบนใหม่ๆมานะก็ไปดู crucial กันเลยแล้วดูสิ Confidence Rating 65 นะไม่รู้จะโดนไล่ออกตอนไหนนะอยู่คุม2ปีไม่ได้สักถ้วยนะมาดูภารกิจกันเลยนะครับอ่ะภารกิจแรกนะครับเก็บ clean sheet ในลีกให้ได้7นัดนะครับต่อมานะครับเซ็นผู้เล่นที่เกิดในยุโรปนะผมคิดว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับในปีนี้มาครับสำหรับ pre-season ในซีซั่นนี้นะครับผมทีมใน pre-season รอบนี้ก็จะมี chelsea นะครับเซบีย่าจิโรนาฟิออเรนติน่าแอตมาดริดนะครับแอตเลติกบิลเบานาโปลีแล้วก็ลาซิโอนะครับผมคิดว่าน่าจะงานไม่หนักมากนะสำหรับ chelsea ของเราซึ่งปีนี้น่าจะลุ้นแชมป์เต็มตัวเดี๋ยวไปดูผลกันเลยดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะแพ้แอตมาดริด 3-1 นะฮะชนะลาซิโอ 1-0 แล้วก็ชนะฟิออเรนติน่าไป3-2นะถือว่าเป็นในทิศทางที่ดีนะครับผมและในตอนนี้ครับเรามี budget ในการเสริมทัพอยู่270 ล้านนะครับและแน่นอนว่าเงินจำนวนนี้ต้องสร้างประโยชน์ให้สโมสรแน่นอนนะครับมาดูกันว่าผมจะเสริมอะไรกันบ้างมาครับดีลแรกครับเอมาริโน มาร์ติเนสในราคา30ล้านยูโรถึงจะแก่ไปบ้างนะแต่ผมว่าดีกรีแชมป์โลกไม่ธรรมดานะครับผมแล้วคนต่อไปที่มานะครับสเวนบอตแมนจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับจะเข้ามาใน chelsea เพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้แน่นอนสเวนบอตแมนย้ายมาด้วยราคา70ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับผมคิดว่าถูกมากนะสำหรับความสามารถของเขานะและคนต่อไปครับวิลเลียมซาลิบานะครับผมหวังว่าซาลิบาเขาจะช่วยเราให้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกจริงๆนะครับเพราะว่า overall ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะผมเชื่อว่าเขาจะเป็นความหวังของ chelsea ได้แน่นอนถึงแม้เกมล่าสุดจะโดนใบแดงไปก็ตามนะครับมาครับลายต่อมาที่น่าจะเป็นลายสุดท้ายที่เสริมมานะมิเกลโอยาซาเบลเสริมมาเพื่อเป็นในตำแหน่ง rotation นะ
The next day.
โอเคครับก่อนอื่นเรามาเปลี่ยนเบอร์เอ็มบัปเป้กันก่อนเลยเบอร์9กับ chelsea มันไม่เป็นสิริมงคลนะครับเอ็มบัปเป้ใส่เบอร์7แล้วกันแล้วก็พาวเมอร์เปลี่ยนไปใส่เบอร์10แน่ ผมคิดว่าแบบนี้โอเคกว่านะ ส่วนเอ็นคูเบอร์ 18 ผมว่าก็ดูดีแล้วนะ กับเลอาเบอร์ 11 ก็โอเคละในจุดนี้ นี่คือหน้าตาของทีมเราในตอนนี้นะ ทีมชุดนี้นะครับ ถ้าเล่นดีๆเนี่ย ผมคิดว่าไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ยูฟ่าได้เลยนะ
A few moments later.
โอเคทุกคนครับ แต่ทุกคนเห็นหลอดสีแดงๆตรงมุมขวาบนไหมมุมซ้ายบนสิ คุณเห็นไหม มันเริ่มแล้ว ผมอาจจะถูกไล่ออก ผมยังคุมไม่ครบ3ฤดูกาลเลยครับ แต่ก่อนที่ผมอาจจะโดนไล่ออกนะ มาดูอันดับกันก่อนดีกว่า chelsea ตอนนี้นะครับ ผมคุมไป 35 นัด อยู่ที่ 5 มี 61 แต้ม ต่อมาถ้วยคาราบาวครับนะครับ แพ้อาร์เซนอลไป 2-1 ในรอบ 3 ก็ถือว่าออกเร็วเลยนะ แต่ก็แพ้อาร์เซนอลก็เข้าใจได้ FA ครับเรามาค่อนข้างไกลนะ แต่ไปแพ้บริสตันแพ้ได้ยังไงอ่ะ คืองงมาก มันแพ้ได้ยังไงอ่ะ มันแพ้ทีมลีกแชมเปี้ยนชิพอ่ะ คืองงเป็นอย่างมาก แล้วมาดูการเดินทางในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเรานะครับฤดูกาลก่อนผมลืมเปิดให้ดูอ่ะ เอาเป็นฤดูกาลนี้เราอยู่กรุ๊ป C รอบแบ่งกลุ่มไปอยู่ที่ 3 เลย พอเราอยู่ที่ 3 เนี่ย เราก็จะตกมายูโรป้าในรอบคัดกรองนะครับ แล้วก็ชนะเบเกโมนะ หรืออตาลันตาไปสกอร์รวม 5-1 ในรอบ 16 ครับ เราตบโมนาโกไป 4-1 นะ ประตูรวม รอบ 8 ทีม เราชนะจุดโทษแมนซิตี้ไปได้อย่างฉิวเฉียดนะครับ 4-3 แต่พอมาในรอบเซมิไฟนอลนะครับ เราแพ้เรนเจอร์ 5-4 จุดโทษนะครับ
2,000 years later.
สุดท้ายแล้วผมก็ไม่โดนไล่ออกนะครับ แล้วก็ได้ไปยูฟ่าด้วยนะไบรตันก็พลาดนะ หลายจุดทำให้เราเก็บแต้มได้ แล้วก็ได้ลูกได้เสียที่ดีกว่า ส่วนรายการบอลถ้วยต่างๆนะครับที่เราเล่นก็ตกรอบทุกรอบนะครับ อย่างที่ผมได้โชว์ทุกท่านไปนะ เละเลย แล้วก็มาดูสถิติดาวซันโวลีกกันบ้างครับ อันดับ 1 เป็นของฮาแลนด์ 30 ประตู อันดับ 2 เป็นของเอ็มบัปเป้นะครับ 28 ประตู ทีมเราถึงสภาพไม่ค่อยดีแต่ว่าเอ็มบัปเป้ก็ยังทำผลงานได้ดีนะครับ นี่ถือเป็นฤดูกาลที่สุดยอดของเอ็มบัปเป้เลยนะ เรียกได้ว่าตัวแบกเลยก็ว่าได้นะครับ 58 แมตช์ยิงไป 40 ประตู 8 แอสซิสต์แล้วก็ 18 คลีนชีทแถมมาด้วยนะถือว่าโคตรจะแบกกว่านี้คือไม่มีอีกแล้ว ยิงอยู่คนเดียว
5 minutes later.
และผู้เล่นยอดเยี่ยมของซีซั่นตกเป็นของคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้นะเอ็มบัปเป้ก็ไม่ได้ยิงโอ้แต่ยิงเยอะนะยิงตั้ง40 ลูกนะครับอาจจะมากสุดในยุโรปก็เป็นไปได้นะแต่ในลีกยิงน้อยกว่าฮาแลนด์ไงถือว่าแจ๋วเลยนะนี่พอร์ตคุม3ซีซั่นไม่มีถ้วยเลย